สวัสดีครับ วันนี้จะพา พี่น้องมาทำ นำวัสดุที่เหลือใช้นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเชือกมัดฟางให้ โคให้ กระบือครับ ก็ได้มาแล้วครับ อันนี้เป็นของพี่ชายนะครับ เราก็จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ จริงๆแล้วของพวกนี้ เราสามารถนำกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ หลังจากที่เรา ได้ใช้ฟางเอาฟางนั้นไปให้วัวให้ควายเราหมดนะครับ เราก็จะมีตรงนี้มันอยู่ใช่ไหมครับ ตัดออกเลยครับ ตัดออกเพื่อที่จะให้เป็นแนวเดียวกัน เป็นเส้นตรง เอาทั้งหมด 16 เส้นครับ ที่เราจะเริ่มสาน อันนี้วันนี้จะพาทำเปยวนนะครับ 16 เส้น ทำเปยวนเอาไว้ นั่งผ่อนคลายครับ ช่วงพักกลางวัน หรือ มีแขกมาเขาก็จะนั่งชิวๆครับ ผ่อนคลาย ใช้ 16 เส้นนะครับ ถ้าสงสัยว่าทำไมถึงต้องตัด ถ้าไม่ตัดไอ้เชือกที่เราดึงรัดออกมาแล้วเขาจะไม่ตรงนะครับเขาจะมีลักษณะบิดงออย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันจะเอาไปสานยาก เลยเราต้องตัด เราจะตัดอย่างเงี้ย 16 เส้นนะครับ เพื่อที่จะทำ ไอ้ ที่เกี่ยวกับเสา นะครับ 16 เส้น เสาทั้งสองข้างของเปยวนนะครับ ข้างละ 16 เส้น แต่เราจะทำทีละข้าง เราจะทำข้างนี้ก่อน ตัดแล้วเราก็ ครบ 16 ก่อนนะครับ ตัดไปเรื่อยๆจนครบ 16 นั่นแหละครับ นะครับ มันจะบิดงออย่างเงี้ย มันจะนำไปทำไม่สวยนะครับ เลยต้องตัดออก ครับเมื่อครบ 16 เส้นนะครับ เราก็จับให้มันด้านที่เป็น ที่เราตัดปมไว้นะครับ ให้มัน อันนี้ของผมครบ 16 แล้วนะครับ ให้มันชิดเป็นแนวเดียวกันเลยครับ ให้มันชิดเป็นแนวเดียวกัน ให้มันเท่ากันครับ แล้วก็ ไล่ลงมา ให้สายมันพันกันนะครับ 16 เส้น ได้เท่าไหร่คือเท่านั้นที่เราวัดได้เอาตัวที่ นะครับเอาด้านนี้ให้มันเท่ากัน ตัวที่สั้นที่สุดนะครับ มาวัดก็ตัดครับผม